นโยบายการขอเร่งเคสพิจารณาใบสมัครนะคะ นโยบายนี้มีออกมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ก็เช่นกันนะคะ เป็นผลมาจากโควิดทำให้ทาง USCIS มีการอัปเดตนโยบายใหม่นี้ขึ้นมา ซึ่งจริงๆการอัปเดตนโยบายใหม่นี้นะคะ เป็นการอัปเดตในรายละเอียดเพิ่มขึ้นโดยการให้ตัวอย่างนะคะว่า ถ้าจะขอเร่งเคสนั้น คุณสามารถขอเร่งเคสได้ ถ้าหากว่าคุณเข้าตามข้อกำหนดต่อไปนี้นะคะ มีตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยห้าข้อนะคะ หนึ่งก็คือจะเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงขึ้น ความเสียหายทางด้านการเงินนะคะ หนึ่งก็คือจะเกิดความเสียหายทางด้านการเงินอย่างรุนแรง และความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลอันเนื่องมาจากสิ่งที่ไม่ใช่ความผิดของผู้สมัครเองนะคะ อย่างเช่นทาง USCIS ก็ได้ยกตัวอย่างก็คือว่า มีความเสียหายเกิดขึ้นทั้งๆที่ผู้สมัครนั้นได้ส่งใบสมัครภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดแล้ว ไม่ได้ส่งใบสมัครอย่างล่าช้านะคะ หรือผู้สมัครได้ส่งเอกสารที่ถูกขอนะคะ กลับไปยัง Immigration แล้วภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดเช่นกัน ไม่ได้ส่งไปล่าช้านะคะ เหตุผลที่สองที่จะขอได้นะคะ ก็คือเป็นเหตุผลทางด้านมนุษยธรรมฉุกเฉินหรือเร่งด่วน เหตุผลที่สามก็จะเป็นเหตุผลขององค์กรไม่แสวงหากำไรนะคะ ซึ่งมีการสมัครและการสมัครนั้นเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ทางสังคมหรือวัฒนธรรมของประเทศสหรัฐอเมริกา เหตุผลที่สี่ก็จะเป็นเหตุผลเพื่อประโยชน์ต่างๆนะคะ ของประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงใดก็ตาม และเหตุผลที่ห้านะคะ เป็นเหตุผลคลาสสิกมากก็คือเป็นความผิดของทาง USCIS เอง ตอนที่ทาง USCIS เขาประกาศนโยบายนี้ในเดือนมิถุนายนเนี่ย เขามีแต่หัวข้อให้นะคะ การอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตโดยที่เขาได้เพิ่มตัวอย่างให้เราได้เห็นด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าคุณทำงานทางด้านคลินิก ถ้าพนักงานของคุณเนี่ยไม่ได้รับใบอนุญาตทำงานสักที คุณก็ไม่สามารถที่จะมีพนักงานมาเพียงพอ มารองรับคนที่เจ็บป่วยในคลินิกของคุณ หรือในโรงพยาบาลได้นะคะ ในกรณีนี้เนี่ยส่วนมากแล้วมักจะเป็นในเรื่องของสาธารณสุขนะคะ พนักงานไม่พอ เพราะว่าเข้ามาทำงานไม่ได้เนื่องจากรอใบอนุญาตทำงาน หรือในกรณีที่ถ้าคุณจะอ้างว่า ขอไปทำงานสักที เพราะว่าถ้าไม่มีใบทำงานแล้วก็ไปทำงานไม่ได้ ในกรณีนี้ไม่เรียกว่าเป็นเหตุฉุกเฉิน นะคะ ในกรณีนี้ไม่ใช่ความเสียหายทางด้านการเงินอย่างรุนแรง เหตุผลของการขอเนี่ยเขาให้เหตุผลไว้ค่อนข้างที่จะตายตัว เหตุผลที่สองนะคะ ก็คือเป็นเหตุผลที่เกี่ยวกับทางด้านมนุษยธรรมหรือความฉุกเฉิน หรือเร่งด่วนนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลในเรื่องของความเป็นความตายนะคะ เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายอย่างชัดเจน เหตุผลที่สามนั้นเป็นเหตุผลของกรณีขององค์กรไม่แสวงหากำไร ที่องค์กรไม่แสวงหากำไรจะทำงานต่อไปไม่ได้ ถ้าพนักงานไม่ได้รับใบอนุญาตทำงาน และเหตุผลที่สี่นะคะก็คือเหตุผลที่เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นประโยชน์กับประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระทรวงแรงงานกระทรวงการต่างประเทศหรือองค์กรต่างๆนะคะที่ทำงานในระดับ หัวหน้านะคะถ้าเกิดไม่ได้รับใบทำงานแล้วเนี่ยทำให้เกิดการทำงานล่าช้าในหน่วยงานองค์กรนั้นๆนะคะซึ่งเราจะเห็นได้จากตรงนี้นะคะว่ามาตรการในการอนุญาตให้มีการขอเร่งเคสได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเจาะจงและจำกัดดังนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณเข้าข่ายคุณจึงขอไปนะคะเพราะถ้าคุณไม่เข้าข่ายแล้วคุณขอไป เคสมันก็จะไปค้างค้างในระบบมากขึ้นนะคะรวมทั้งคุณไม่เข้าข่ายแล้วคุณขอไปยังไงคุณก็ไม่ได้รับการอนุมัติเพราะว่า ข้อจำกัดของการขอนั้นอย่างที่บอกไปนะคะ จำกัดและเจาะจงมากๆนะคะ โดยความเห็นของดิฉันแล้วเนี่ยในเรื่องนโยบายนี้เนี่ยออกมาก็เพื่อรองรับ และรับมือการระบาดของเชื้อโควิดนะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องนโยบายที่มุ่งจะจ้างคนมุ่งให้มีคนงานมากขึ้นเนี่ยเป็นนโยบายที่ช่วยเฉพาะในสายงานที่เขามองเห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆนะคะอย่างที่บอกไปเป็นเรื่องของความเป็นความตายเป็นเรื่องของจำเป็นจริงๆว่าจะเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงและหนึ่งในนั้นนะคะก็คือสายงานทางด้านสาธารณสุขด้วยก็จะเลยมาพูดถึงในเรื่องของการขอเร่งเคสใบสมัครขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานของผู้ที่ทำงานในสายงานทางด้านสาธารณสุขนะคะในช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยทาง USCIS ได้ออกนโยบายการเร่งเคสใบสมัครต่ออายุใบอนุญาตทำงานของผู้สมัครที่ทำงานในสายงานสาธารณสุขให้สามารถเร่งเคสได้โดยที่มีข้อกำหนดดังต่อไปนี้เป็นผู้สมัครขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานคือไม่ใช่การสมัครครั้งแรกนะคะเป็นการขอต่ออายุใบอนุญาตทำงาน สอง ผู้สมัครทำงานนั้นเป็นผู้สมัครที่ทำงานในสายงานทางด้านสาธารณสุข สาม ใบสมัครนั้นเป็นการส่งใบสมัครขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานที่ส่งไปแล้วและก็ยังไม่ได้รับการพิจารณานะคะ สี่ ใบอนุญาตทำงานจะหมดอายุลงภายใน สามสิบ วันหรือหมดอายุลงแล้วนะคะหมดอายุไปแล้วก็ยังขอได้นะคะถ้าครบตามคุณสมบัติทั้งสี่ข้อนี้สามารถยื่นขอให้ USCIS เร่งการพิจารณาใบสมัครของคุณได้เลยค่ะ ดังนั้นถ้าคุณทำงานอยู่ในสายงานสาธารณสุขนะคะไม่ว่าจะเป็นสายงานที่คลินิกโรงพยาบาลห้องแลบนะคะถ้าคุณทำงานอยู่ในสายงานสาธารณสุขสามารถที่จะขอให้ทาง USCIS เร่งการพิจารณาใบสมัครของคุณได้นะคะวิธีขอก็ทำได้ง่ายๆนะคะด้วยการโทรเข้าไปที่ USCIS Contact Center นะคะหมายเลข หนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ ของเขานะคะ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า ห้า สอง แปด สาม นะคะเราได้ขึ้นไว้ที่หน้าจอให้คุณด้วยนะคะแต่ถ้าคุณติดต่อเข้าไปแล้วก็จะขอเร่งเคสเนื่องจากคุณเข้าข่ายผู้สมัครขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานและทำงานอยู่ในสายงานทางด้านสาธารณสุขจริงๆเนี่ยคุณจะต้องเตรียมตัวที่จะแสดงเอกสารหลักฐานให้เขาดูด้วยนะคะไม่ใช่ว่า โทรเข้าไปแล้วเขาจะให้คุณทันทีนะคะ ดังนั้นก็เตรียมเอกสารที่จะแสดงให้กับทางเจ้าหน้าที่เห็นด้วยว่าคุณเป็นผู้ที่เข้าข่ายและจะได้รับการอนุมัติจริงๆ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครบ้าง อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เขาได้ดูด้วยค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม ไอ จี Twitter และ Facebook ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ